เรื่องต่อไปนี้นะคะไม่ได้ไฟไหม้ค่ะแต่ดูเหมือนว่าอาจจะลุกลามด้วยหรือเปล่ากับวลีของท่านบิ๊กแดงเมื่อวานนี้ที่ออกมาบอกว่าโควิดเนี่ยเป็นแล้วหายสามารถรักษาได้แต่ว่าโรคชังชาติเนี่ยรักษาไม่หายต้องบอกว่าคำพูดนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยละค่ะวันนี้เองเจอบิ๊กแดงพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกท่านก็มีการเปรยกับนายทหารคนใกล้ชิดนะคะบอกว่าคำพูดเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงใครเลยทำไมจะต้องร้อนตัวก็ไม่รู้ว่ามีใครร้อนตัวด้วยเนี่ยหรือเปล่าละค่ะแต่ก็มีความคิดเห็นของคุณไอติมนายพริศวัชรสินธุนะคะอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวนี้ด้วยบอกว่าวาทกรรมชังชาติเนี่ยมักจะถูกใช้โดยคนที่มองว่าความคิดตัวเองเป็นใหญ่โดยการผูกขาดคำว่าชาติชาติไม่ใช่รัฐบาลกองทัพหรือตนเองแต่คือคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศการที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลไม่ได้หมายถึงการไม่รักชาติถ้าเราเนี่ยคิดว่าข้อเสนอของรัฐบาลจะไม่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในประเทศดีขึ้นการเสนอทางเลือกอื่นหรือคัดค้านรัฐบาลต่างหากคือการทำเพื่อชาติในการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนในความคิดของเราการผูกขาดคำว่ารักคนสองคนอาจจะรักและหวังดีต่อประเทศเท่ากันแต่พวกเพียงมองแต่แตกต่างกันว่าอะไรคือแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศการที่มีคนเห็นต่างจากคุณไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยรักชาติน้อยกว่าคุณแล้วก็มีปลอด้วยนะคะทิ้งท้ายบอกว่าในภาพเนี่ยเป็นคำพูดของผมนะจากเมื่อปีที่แล้วน่าสลดใจที่ยังต้องพูดเหมือนเดิมหลังหนึ่งปีผ่านไปค่ะ
โอ้ ค่ะส่วนทางคุณการุณโหสกุลสสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยนะคะก็บอกว่าการที่ผู้บัญชาการทหารบกพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการพูดดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นยกตนข่มท่านว่ากลุ่มตัวเองนั้นวิเศษกว่าคนอื่นรักชาติกว่าคนอื่นผูกขาดความรักชาติเอาไว้แต่พวกของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงตนเองเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนชังชาติชังแผ่นดินแต่ที่ชาวบ้านเขาชังเขาเกลียดก็คือพวกใส่เครื่องแบบที่ทำตัวเป็นอภิสิทธิชนไปไหนมาไหนก็ต้องมีรถนำมีบอดี้การ์ดล้อมหน้าล้อมหลังถ้าอยากรู้ว่าชาวบ้านเขารักหรือเกลียดก็ลองไปเดินตลาดคนเดียวจะได้รู้เรื่องจริงว่าเขาชังชาติหรือเขาชังใครค่ะ
คุณการุณบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าตนเองเนี่ยไม่อยากให้ท่านผบ.ทบ.มีความคิดแตกแยกและแบ่งเขาแบ่งเราเพราะว่าการพูดโดยไม่คิดแบบนี้อาจจะกลายเป็นการยั่วยุและขยายความขัดแย้งในหมู่คนไทยได้โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศมีการชุมนุมทางการเมืองเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะน้ำผึ้งหยดเดียวแบบนี้เคยทำให้กองทัพออกมาปราบประชาชนและเกิดความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่มาแล้วในอดีตค่ะ